ทีนี้เซเว่นใครอยากกินน้ำก็
โอ้โฮ อยู่นู่น
อ๋อ
โพเดียมที่เป็นโอ่งอะ นี่เป็นโอ่งเนี่ยมีไม้ด้วย โพเดียมครับเนี่ยโหเขาท้าเลยจับผลิตจากโอ่งมา เนี่ยเช่นอย่างเช่นที่โบสถ์นะโบสถ์เนี่ยนะจะเห็นว่าดอกบัวถือว่าดอกบัวบานเนี่ย
พี่ว่ามันมืดไปหน่อย
มันทำได้โอ่งอะ
มันมืดมันมืดตรงนี้
มันจะ
มันมืด
เป็นบัว
มืดเลยแหละ
อันนี้แค่สองอำเภอนะ
อ๋อ
อำเภอพนมทวนกับอำเภอท่าม่วงเท่านั้น
อ๋อ
อาจยังบ่พอยังอยู่เยอะเราควันอยู่เยอะยังไม่เคยไปเอาเลย
เออ อื
นะมากจริงๆครับเนี่ย
ม ประมาณเท่าไหร่แล้วที่ทำไว้
ตก700กว่าลูกนะ
700 กว่า
700กว่ายังไม่ถึงพันนะ700
เริ่มทำในปีไหน
เริ่มทำต้องนู่นนะ2559ละ
59
59ครับ
59 60
59
59 60เมื่อ6 ปี
ใช่ใช่นั่นแหละมัน 6 ปีแค่นั้นแหละ
6 ปี อ๋อ6 ปี
แล้วก็พยัญชนะไทยเห็นไหมนั่นแหละต้องเอาพยัญชนะไทยอ่ะขึ้นด้วยละ
อืม อืม
ภาษาอังกฤษเอ Z
อืม
แล้วก็เลขไทยอาราบิก นั่นเลขไทยด้วยเป็นเลขให้รุ่นหลังได้เรียนรู้
วัตถุประสงค์ของหลวงพ่อที่พยายามเก็บทำทุกอย่างเนี่ยเพื่ออะไรคะ
ทราบครับ
เพื่ออะไร
เพื่ออนุรักษ์ กับเกี่ยวกับโอ่งเนี่ยที่เขาทอดทิ้งไปนะเอามาเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อเป็นประโยชน์ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆครับทำรั้ววัด
อืม
นะทำรั้วแล้วก็ที่อุโบสถเนี่ยเห็นไหมแค่ภาพนะที่กันดินพัง
อืม
นะเพื่อนะ12ราศีกันดินพัง อะไรต่างๆนะมันใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วใส่ปูนนะในองค์นะใช้ปูนใส่ลงไปเลยครับการประหยัดใช่
อืม
ได้ แล้วเวลาปูนเลื่อนเนี่ยบริษัทเนี่ยเขาจะอุปถัมภ์วัดเขาเอาปูนให้เราอะโอ้โหถ้าซื้อไม่ไหวนะ
อืม
นั่นนะที่น้ำโบสถ์นะ นั่นนะประมาณ80คิวฮะนี่คิดมาแล้วนะ
อืม อืม
คิดกับบริษัทว่า80คิวแล้วก็เอา 1,500 คูณกันไปสิ โอ้เป็นแสน
อืม อืม
<laughs> พรุ่งนี้ก็ประมาณทุ่มนึงเนี่ยประมาณทุ่มเนี่ยพระจะนั่งด้วยเนี่ย9รูปเนี่ยจะ มนั่งได้ดอกบัวเจริญพุทธมนต์
สีขาวลองพูด
ก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้องรีบทาให้เสร็จ
ยังไม่ทัน ทันเลยเรื่องไม่ทันไม่ทัน
วิศวกรคิดเองแล้วก็ เนี่ยทำกับมือองค์เดียวครับเนี่ยฝีมือเนี่ยทำกับมือไม่ได้จ้างกันนะโยมเนี่ยนี่ละองค์เดียวนะครับเนี่ยกล้าพูดได้เลย เก็บภาพมันเนี่ยทำไปเนี่ยออกแบบ <laughs> ได้มีประโยชน์จริงๆครับอ๋อเนี่ยเดี๋ยวพลังงานปิดทองเนี่ยนะ โอ้คนได้ชมเยอะนะครับตอบอะไรก็ได้เลย
หลวงพ่อค่ะน้ำที่ตั้งในเซเว่นเนี่ยไว้ให้แขกหรือว่า
เอาได้ไง
ให้กับ
ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา
ทั่ว ไปครับได้ทุกเพศทุกวัย
อืม
มาหยิบดื่มได้เลย24 ชั่วโมงไม่ต้องเสียตังค์ฟรี ท่านนายก หนองยาดอกขาวครับนายกอุดรเพ็งอารามด้วยครับ วันนี้อาตมาได้ นำเกี่ยวกับโอ่ง นะครับเอาศิลปะหัตถกรรมโอ่งเอามาใช้ประโยชน์นะโอ่งนี่ก็มาจาก ชาวบ้านนะโอ่งเราทั่วไปทั่วประเทศไทยนะครับเอาโอ่งเนี่ยมาใส่น้ำเอาน้ำไว้ดื่มได้ใช้กัน น้ำฝนนะสมัยนี้ก็บรรยากาศอะไรก็ ขี้นกบ้างอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้มลภาวะ ประชาชนเราไม่สามารถดื่มน้ำได้ก็เลยมามีน้ำบริสุทธิ์ที่กลั่นกัน แสงอุลตราไวโอเลตนะที่ใช้ก็เลยโอ่งก็เลยถูกทอดทิ้งฮะทิ้งไว้ตามชาวบ้านเนี่ยเยอะเลยมากมาย โยมมาทุบทิ้ง อาตมาเห็นแล้วก็เสียดายก็เลยขอเอามาวัดครับเนี่ยที่จุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากมาวัดคือโอ่งนี่แหละครับเอามา จากชาวบ้านในเขตอำเภอท่าม่วงนี่แล้วก็อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละครับได้เอามาเยอะแล้วครับ เมืองกาญเรามี13อำเภอ <laughs> เอาแค่ใกล้ๆก่อน <laughs> พอแค่นี้แล้วเอามาทำประโยชน์นะฮะศิลปะที่ ที่ได้เห็นนี่แหละครับ เพื่อกันดินพังด้วยโอ่งนะเอามากันดินพังบ้าง แล้วก็ทำรั้ววัด แล้วก็ดอกบัว ตัดเอามาเพื่อจะเอามาเป็นดอกบัวเกี่ยวกับพุทธศาสนาพระเจ้าก็บอกว่าบัวเหล่าที่นึกเนี่ยบัวบานนะมาก็ลักพุทธศาสนาเอามาตัดเป็นดอกบัว ทำรั้วและได้เห็นนี่แหละครับ เป็นประโยชน์จริง ๆ ครับ
แล้ววัตถุประสงค์ที่หลวงพ่อเขียนเป็นตัวหนังสืออะไรต่ออะไรเนี่ยบ่งบอกเพื่ออะไรคะ
บอกเพื่อให้เราคนไทย นึกถึงพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ผู้คิดค้นอักขระไทยไว้ แล้วก็ทำเหมือนพ่อขุนรามอะจารึกกรีดด้วยนะต้องกรีดข้างองค์ไว้ให้เป็นรอยไว้ พอนานเข้าไปซี่มันร้อนนะแต่ว่าการกรีดอักขระเนี่ยมันจะอยู่ได้นาน แล้วรุ่นหลังก็ได้เขียนภาษาไทยกันต่อไป นี่แหละครับ เป็นความสำคัญนะอนุรักษ์ไว้ ให้รุ่นหลังเราใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง เกี่ยวกับมาติดค้างโอ่งนี่ได้ดู <laughs> แล้วก็ทำรู้ข้างคลองชลประทานนะ กันเป็นราวสะพานกันรถตกด้วยได้ด้วยครับ ประโยชน์ได้ ส้มใหญ่นี้ความเป็นมาเริ่มจากประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยานะครับนะวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่แล้วถูกร้างมานาน พอมาถึง 2525 กรุงเทพฉลอง 200 ปีพอดีเลยครับนะวัดที่เนี่ยจะเกิดขึ้นทันทีเลยครับนะนับอายุ1 ขวบของวัดนะปีพศนี้แหละครับเพราะว่าเป็นวัดที่ร้างมานานพม่ามาตีย่อยยับมาเลยครับ ในเขตเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีเราเนี่ยในท้องที่อำเภอพนมทวนก็หลายวัดครับจากอยุธยามานี่แหละครับพม่าตีเลี้ยวแลกหมดเลยครับรวมถึงวัดใหญ่ดงรังส้มใหญ่นี้ด้วยครับ
ก็มองเห็นความมองการไกลของท่านหลวงพ่อ ผมก็อยากจะพัฒนาต่อในเรื่องการท่องเที่ยว เพื่อจะชักชวนประชาชนที่ไม่เคยเห็นในวัดส้มใหญ่อยากจะเข้ามาเชิญชวนเข้ามาท่องเที่ยวมาดู เขาเรียกวัดโอ่งครับ วัดโอ่งที่มีโอ่งที่เยอะที่สุดหลวงพ่อได้ทำประติมากรรมไว้ ผมก็อยากจะส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยว แล้วก็เดี๋ยวโบสถ์เสร็จก็คงจะอยากชักชวนให้ทางผู้ใจบุญมาร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตต่อไปครับ